แกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด เพชรเกษม กาญจนา คฤหาสน์หรูที่ผสมผสานความสง่างามของศิลปะยุโรป เข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ครอบครัวระดับ high-end ที่มองหาทั้งความหรูหราและความเป็นส่วนตัวในทุกมิติของการอยู่อาศัย วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับบ้าน type Schubert บ้านเดี่ยวระดับ luxury ที่ให้พื้นที่ใช้สอยถึง หกร้อยสาม ตารางเมตร ประกอบไปด้วย ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ และ ห้า ที่จอดรถ การออกแบบให้รับรองกับทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัวคนรุ่นใหม่ โดยฟังก์ชันที่คิดมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด Living Solution นวัตกรรมจาก เอส ซี แอสเสท ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และเพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกเจเนอเรชัน บ้านทุกหลังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดพลังงานและลดค่าไฟในระยะยาว ยังมีในส่วนของ Elder Care Design รองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงวัย และ Home Automation ระบบบ้านอัจฉริยะที่ช่วยควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้าน ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการคือคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้เป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ของผู้พักอาศัย ภายในครบครันด้วยฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบเกลือและ Co-working Space ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกกิจกรรมของครอบครัว พบประสบการณ์การใช้ชีวิตเหนือระดับได้ที่นี่ แกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด เพชรเกษม กาญจนา